สามีตะโกนบอก ให้เก็บเห็ดฟางด้วย เราก็เลยต้องมาเก็บเห็ดฟาง เก็บเห็ดฟางตอนเช้าอ่ะ เห็ดฟางจะแก่นะคะ ทุกคนก็เลยอ่ะเขาบอกให้เราเก็บแล้วเราก็เลยมาดูด้วยเลยว่าอยู่ตรงไหน เขาบอกว่าอยู่แถวต้นมะม่วง บานแล้วเขาลืมบอกตั้งแต่เมื่อวาน ปกติอ่ะ เห็ดฟางอ่ะ เขาจะต้องเก็บตอนเย็น เขาก็จะเริ่มตุมๆเกือบเกือบบานนะคะ เปลือกแตกนิดหน่อย แต่นี่บอกตอนเช้าแสดงว่าเขาบานสูงหมดแล้ว <laughs> แมงป่อง แมงป่องช้าง เห็นไหมคะ ไปแล้วหนีไปแล้ว เราก็เลยต้องมาเดินเลาะหา เขาบอกว่าอยู่ตรงต้นมะพร้าว ยังไม่เจอค่ะทุกคน นี่เป็นฟางใหม่นะคะ ฟางนาปรัง เขาบอกว่าสามีบอกว่า โอ้ นี่ไงคะ เขาเขาโรยหมดแล้ว ใช้ไม่ได้แล้วสามีไม่รู้ นี่ นี่นะคะ โอ้เนี่ยเขาโรยหมดแล้วทุกคน เขาโรยจนหมดแล้ว สามีคิดว่ายังอยู่ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ใช้ได้ อันเนี้ยโรยเต็มแล้ว นี่เห็นไหม โรยหมดแล้วอ่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะโรยแบบนี้เดี๋ยว เดี๋ยวอีกสักวันสองวันเนี่ยเรามาดูเลยเต็มแน่นอน เพราะว่า นี่เห็นไหม เราจะได้กินไหมเนี่ย เพราะว่าเอ่อที่เนี่ยเนี่ยที่ที่ที่โรยแบบนี้เดี๋ยวเขาก็จะออกต้นใหม่นะคะ ทุกคนเขาก็จะออกต้นใหม่อย่างสวยงามแล้วก็เยอะ เราก็จะได้เห็ดฟางฝูงใหญ่เลยแหละ อันนี้เราก็เก็บเก็บไปบางส่วนที่พอยังใช้กินได้อยู่นะคะ ทุกคน ดูเต็มเลย เปื่อยหมดเร็วมากเลย นี่ฟางนาปรังเมื่อกี้เองนะ โดนฝนเข้าไปรอยเขาบานอยู่ตั้งเมื่อวันก่อนแล้วไม่มีใครรู้ ไม่มีใครมาดู ขอบคุณนะคะ ที่รับชมเดี๋ยวเราไปหาที่อื่นอีก ถูกใจกดไลค์กดแชร์ตามหาเห็ดฟางในกองที่บ้านนะคะ เห็ดฟางธรรมชาติ สวัสดีค่ะ